สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโต้กลับแรง เจ็บจี๊ด ยุบศาลรัฐธรรมนูญเถิด โปรดอ่านคำยืนยันจากปากนายกประยุทธ์ ตั้งตุลาการมากับมือทุกคน จะทรยศผมได้ยังไง โดยเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2563 คุณปราโมท นาครทรรพ อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังที่ได้มีการอ่านคำวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากกรณียังพักอาศัยในบ้านพักของข้าราชการทหารทั้งที่เกษียณอายุมาแล้ว 6 ปี หรือคดีพักบ้านหลวง โดยมีเนื้อหาใจความว่า ในฐานะอดีตตุลาการรัฐธรรมนูญผมขอยืนยัน ความเห็นด้วยหลักวิชาและหลักรัฐธรรมนูญ ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่เราจะมีศาลรัฐธรรมนูญเพราะการเข้าสู่ตำแหน่งตุลาการศาลไม่มีหลักประกันว่าจะได้บุคคลที่รอบรู้และเข้าใจ หลักรัฐธรรมนูญ แต่เป็นคนของผู้แต่งตั้งมากกว่า โปรดอ่านคำยืนยันจากปากนายกรัฐมนตรีประยุทธ์บอกว่าตั้งตุลาการมากับมือทุกคนจะทรยศผมได้อย่างไร ยุบศาลรัฐธรรมนูญเถิดครับ เปลืองงบประมาณเปล่าๆยังไม่พอ ยังทำลายหลักรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตยของชาติอีกด้วย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญยืนยันหลักฐาน การแข่งขันรับตำแหน่งตุลาการระหว่าง ศาสตราจารย์ดร.ไพศิษฐ์ พิพัฒน์กุล อดีตคณบดีนิติ ธรรมศาสตร์ สำนักงานกฤษฎีกา เลขาธิการสภาผู้แทนเนติบัณฑิตไทย อังกฤษ ปริญญาเอกกฎหมายจากญี่ปุ่นและเยอรมัน กับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดโนเนม นิติศาสตร์บัณฑิต แค่นั้น ดร.ไพศิษฐ์แพ้ยับเยิน โดยนอกจากนี้คุณปราโมทได้โพสต์ข้อความอีกว่า ผมพูดมานานแต่ต้นแล้ว มิใช่เพิ่งมาพูด และที่พูดไม่เกี่ยวกับคดีประยุทธ์เลย มีแต่ประยุทธ์พูดเป็นเชิงว่า ตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งคณะเป็นทาสเขาเพราะตั้งมากับมือทุกคน ถ้าไม่ตัดสินอย่างนี้ต้องถือว่าเนรคุณ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สมควร รีบยุบศาลรัฐธรรมนูญเสีย ผมเสียดายทั้งประชาธิปไตย และภาษีประชาชน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อารมณ์เหมือนเห็นรุ่นพี่วาเกอร์ที่จบไปแล้ว เตือนพวกวาเกอร์ที่กำลังรับน้องอยู่ว่า รับน้องมันไม่ดีหรอกอย่าไปทำ มันไม่ควรจะมีมาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ อำนาจล้นฟ้า เหนือกว่าอำนาจฝ่ายบริหารที่เป็นตัวแทนประชาชนเสียอีก การตัดสินคดีก็อย่างที่เห็นแหละ ควรยุบองค์กรอิสระที่ตั้งโดยคสช.ให้หมด รวมถึงเลิกสวแต่งตั้งให้หมด เพราะพวกนี้คืออภิสิทธิชนผู้ปกป้อง แต่ผลประโยชน์พวกตัวเอง แต่อ้างว่าทำเพื่อประชาชน อันนี้เห็นด้วยนะ ว่ายุบไปเถอะ เอาเป็นแค่หน่วยงานที่ปรึกษาให้สภาพอ อย่ามีหน้าที่ชี้โน่นชี้นี่เลย มีหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายรัฐธรรมนูญของสภาก็พอแล้ว สภาวะที่ผู้คนไม่เคารพกฎหมายมันจะเกิดความวุ่นวายร้อยแปดตามมา สาเหตุที่คนไม่เคารพกฎหมายมันไม่ได้ผิดที่คนเสมอไป แต่มันผิดที่การบิดเบือน ใช้กฎหมาย ผิดได้ทั้งที่มาของกฎหมาย ผิดได้ทั้งการเขียนกฎหมาย แต่ไหนแต่ไรมา มีวาทกรรมทำนองที่ว่า กฎหมายจะแย่จะเลวร้ายยังไง ต้องเคารพไว้ก่อน ไม่งั้นจะอยู่กันอย่างไร ฟังดูประโยคนี้ก็คล้ายจะใช่ แต่ปัจจุบัน วาทกรรมนี้จะไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เมื่อประจักษ์แล้วว่า วาทกรรมประโยคนี้เป็นเพียง เครื่องป้องกัน ห่อหุ้มสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ ไม่ให้ใครแตะต้อง โง่หัวเถียง อันที่จริงแล้ว เราต้องย้อนไปดูแก่นหลัก โดยเฉพาะที่มาของกฎหมายที่ไม่ถูกต้อง กฎหมายใดที่เขียนขึ้นในสภาวะบ้านเมืองไม่ปกติ มีผู้กุมปากกระบอกปืนยืนค้ำคอ มีอำนาจเบ็ดเสร็จทุกประการ จะเสกจะสั่งอะไรก็ได้ กฎหมายใดที่เขียนขึ้นในสภาวะแบบนี้ กฎหมายนั้นจะบังคับใช้ในช่วงเวลาระยะยาวไม่ได้เด็ดขาด หาความเคารพอันใดไม่ได้ ต้องยึดหลักตรงนี้ และต้องแก้ตรงนี้โดยเร่งด่วนเท่านั้น มันคือกุญแจแห่งทางออก และจะต้องแก้โดยไม่จำเป็น ต้องทำตามกลไกของมันด้วย มันเขียนขึ้นโดยอำนาจทางลัด มันก็ย่อมเหมาะสมที่จะถูกล้างแบบทางลัดเช่นกัน งานนี้ยุ่งแล้ว โพลเผย ความคิดเห็นประชาชน ค้านคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน เผยประชาชนไม่เห็นด้วย ที่ทหารข้าราชการเกษียณแล้ว อยู่บ้านหลวงต่อได้ โดยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2563 กลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย เสนอโพลรูปแบบใหม่ครั้งแรกกับสังคมไทย โดยใช้ชื่อว่า แคร์โพล เสียงของประชาชน โดยสำหรับคำถามดังกล่าวมีคำถามว่า ท่านคิดเห็นอย่างไร กับทหารที่เกษียณอายุ หรือทหารที่ออกจากราชการแล้ว แต่ยังอาศัยอยู่ในบ้านพักของหลวง โดยสำหรับภาพรวมโพลของครั้งนี้ใช้เวลาในการหยั่งเสียงของพี่น้องประชาชนในวันที่ 28 ถึง 30 พฤศจิกายน ปีพ.ศ.
2563 โดยมีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ร่วมกิจกรรมและร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราในฐานะเจ้าของประเทศมากถึง 827 คน กับความเห็นที่ส่งกันเข้ามาจำนวนมากถึง 184 ความเห็น และได้รับคัดเลือกให้เหลือเพียง 9 ความเห็นใหญ่ๆ โดยมาดูกันว่าพี่น้องประชาชนในฐานะผู้เป็นเจ้าของประเทศคิดเห็นอย่างไร กับกรณีดังกล่าวนี้ ว่าเสียงของพวกเราในฐานะประชาชนนั้นจะตรงกับเสียงของผู้มีอำนาจหรือไม่ โดยความเห็นที่ 1 พี่น้องประชาชนส่งความเห็นมาว่า เมื่อพ้นจากการเป็นทหารแล้ว ควรออกจากบ้านพักหลวง หากใครฝ่าฝืนต้องถูกดำเนินคดี ตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา ในความคิดเห็นนี้มีพี่น้องเห็นด้วยกว่า 86% ไม่เห็นด้วย 12% และรู้สึกไม่แน่ใจเพียง 2% เท่านั้น ความเห็นที่ 2 มีว่าไม่ควรได้รับสิทธิ์พักต่อ บ้านพักทหารเป็นทรัพย์สินที่มีจำนวนจำกัด ไม่มากพอสำหรับทหารทุกนาย ใครที่ไม่ได้เป็นทหารแล้ว ไม่ควรได้สวัสดิการนี้ มีผู้เห็นด้วย 85% และไม่เห็นด้วย 13% ไม่แน่ใจ 2% ความเห็นที่ 3 พี่น้องประชาชนเห็นว่า เมื่อไม่ได้รับราชการแล้ว ก็ไม่ควรอยู่บ้านพักทหารต่อ เพราะสถานที่มีไว้เพื่อทหารที่ทำงานราชการ เพื่อประเทศเพื่อประชาชน มีผู้ที่เห็นด้วยกับความเห็นนี้ 85% ไม่เห็นด้วย 13% และไม่แน่ใจอีก 2% ความเห็นที่ 4 ข้าราชการทุกหน้าที่ไม่ใช่แค่ทหาร เมื่อไม่ได้รับราชการแล้ว ก็ไม่ควรอยู่ในบ้านพักราชการ มีผู้เห็นด้วยกับความเห็นนี้ถึง 84% ไม่เห็นด้วย 14% และไม่แน่ใจ 2% ความเห็นที่ 5 พี่น้องส่งความเห็นมาว่า บ้านพักทหาร ไม่ใช่ของส่วนตัว พ้นราชการไปแล้ว ยังยึดครองบ้านไว้ก็เหมือนการฉ้อราษฎร์บังหลวงแบบหนึ่ง มีผู้ที่เห็นด้วย 82% ไม่เห็นด้วย 16% และไม่แน่ใจ 2% ความเห็นที่ 6 ไม่สมควรจะได้รับสวัสดิการที่ไม่เท่าเทียมกัน ทหารคนอื่นยังต้องย้ายออก มีพี่น้องประชาชนที่เห็นด้วยกับความเห็นนี้ถึง 82% ไม่เห็นด้วย 16% และไม่แน่ใจ 2% ความเห็นที่ 7 พี่น้องประชาชนเห็นว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่นายกรัฐมนตรีจะพักอยู่ในค่ายทหาร มีผู้ที่เห็นด้วย 75% ไม่เห็นด้วย 20% และไม่แน่ใจ 5% ความเห็นที่ 8 ทหารยศสูงๆมีบำนาญสูงตามไปด้วย ควรมีปัญญาจัดหาที่พักของตัวเองหลังเกษียณ มีผู้ที่เห็นด้วย 75% ไม่เห็นด้วย 21% และไม่แน่ใจ 4% ความเห็นที่ 9 ความเห็นสุดท้าย ถ้าทหารนั้นเคยสร้างคุณงามความดี ก็ควรจะอาลุ่มอล่วยให้พักต่อได้ จนกว่าจะมีที่พักส่วนตัวของตนเอง มีผู้ที่เห็นด้วยกับความเห็นเพียง 11% ไม่เห็นด้วย 84% และไม่แน่ใจ 5% สรุปสั้นๆจากเสียงของพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศจำนวน 827 คนที่มาร่วมกิจกรรมแคร์โพลเสียงของประชาชนในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ทหารหรือแม้แต่ข้าราชการอื่นๆที่เกษียณอายุราชการหรือลาออกจากราชการแล้วพักอยู่อาศัยในบ้านพักของราชการหรือบ้านหลวงด้วยเหตุผลเพราะการอยู่บ้านพักราชการในวันที่ ตนเองพ้นจากการเป็นข้าราชการคือการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งและประชาชนจำนวนมากเห็นว่าเมื่อกระทำผิดก็ควรถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีประชาชนจำนวน 11% จากจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดเห็นควรที่จะให้มีการอารุ่มอล่วยในกรณีดังกล่าวและนี่คือเสียงของประชาชนเสียงของท่านในฐานะเจ้าของประเทศโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นเงินเดือนก็สูงอยู่ฟรีมาทั้งชีวิตแล้วบ่งบอกถึงความเห็นแก่ตัวและการวางแผนชีวิตที่โง่ได้ชัดเจนมากๆบ้านน้ำไฟรถน้ำมันรถใช้ฟรีหมดแดกเงินเดือนตำแหน่งเดียวไม่พอเล่นเอา2ตำแหน่งเลยไหนจะบำเหน็จบำนาญอีกปากรักประเทศดูการกระทำสิแดกทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวจริงๆผิดแล้วผิดอีกกลับกลายเป็นถูกไปหมด คนเห็นแก่ตัวก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องประเทศก็จะแบบนี้แหละเพราะขนาดผู้นำยังเห็นแก่ตัวขนาดนี้แล้วยากที่จะมีความสุขความเจริญอย่างแน่นอนครับ มันอยู่ที่สันดานคนถ้ารู้จักว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรปัญหาก็จะไม่เกิดถ้าเกษียณแล้วยังอยู่บ้านหลวงกันหมดปลูกบ้านพักเท่าไหร่ก็ไม่พออย่างนี้มีสมบัติมากมายมหาศาลก็ยังเบียดเบียนของหลวงอีกที่ทหารที่ไปรบอยู่ตามแนวชายแดนหรือภาคใต้เสียแขนเสียขาคุณก็เยียวยาแต่แรกๆพอหลังๆคุณก็ทิ้งเขาบ้านปลายชีวิตก็ไม่มีจะกินเคยเห็นใจเขาไหมล่ะนั่นน่ะทำประโยชน์มากกว่าคุณซะอีกนะทุเรศหน้าด้านมากๆเงินเดือนเป็นแสนแต่อยู่บ้านพักหลวงแถมอยู่ฟรีอีกต่างหากไม่ละอายใจกันบ้างหรอครับจะเห็นแก่ตัวไปถึงไหนลุง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและทีนิวส์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี